เย็นนะเนี่ย ชีวิตบางคนพูดดี รู้ว่าผิด แต่ยากที่จะทำใจ ยากที่จะปรับตัว เพราะทำตัวจนเคยตัว คิดว่า เขาเอิ้นว่าทิฐิเนาะ ตั้งบา แล้วคิดว่าตัวเองจะรักษาตรงนั้นไว้ตลอดไปได้นะคะยายจ๋าเอ้ย ฝากเรื่องเล่าด้วยเด้อชีวิตข้อยเองนะคะนี่เพิ่งคุยกันมามันมาดเนาะมาเล่าสู่กันฟังว่านิสัยข้อยก็เป็นคนหนึ่งที่มีอีโก้สูง ได้ผัวฝรั่งก็ถือว่าได้เงินดีอะนะรวยอยู่ รวยอยู่นะคะกลับไปปั๊บได้บ้าน ขั้นต้นเลยได้บ้านนะคะซื้อรถให้พ่อให้แม่ฝรั่งให้เนาะรถกระบะสมัยนู้นก็600,000บ่เงินสดนะ แล้วก็สร้างบ้านให้ พ่อแม่ แล้วก็ได้บ้านเป็นของเจ้าของสร้างบ้านพ่อแม่คือเติมเติมอันเก่าเนาะแล้วก็สร้างบ้านซื้อสร้างบ้านเป็นของเจ้าของนะในช่วงระยะเวลา 5 ปี และ 5 ปีนั้น ก็บ่ได้เหตุงานนะเป็นส่วนที่ฝรั่งให้จริง ๆ มันเป็นช่วงแห่งความสุขและก็สามีก็ถือว่า เป็นคนมีเงินเนาะทำงานบริษัทนะคะหลายสิ่งหลายอย่างและความรู้สึก เขาก็ชอบเมืองไทย ตอนนั้นที่แต่งงานสามีตอนนั้น 50 กว่าโครงการเพิ่นก็อยากไปอยู่เมืองไทยเหมือนกันเนี่ยปัจจุบันก็อยู่มาตั้งแต่ 50 54 เนาะตั้งแต่ 54 นะคะปัจจุบันเนี้ยตอนนี้แกก็ 65 ละ 65 ละนะคะกำลังจะ เตรียมพร้อมที่จะเกษียณ ชีวิตอยู่ด้วยกันบอกเลยว่า 5 ปีแรกเราโม้เราคุย ได้เต็มที่นะฮะอวดชาวบ้านว่าเป็นเงินของผัวเต็มๆเนาะ พอหลังจากนั้นมาพอเราเริ่มทำงานเก็บเงินการกลับเมืองไทยก็ต้องเลิศต้องหรูเหมือนเดิมนะคะแม่ปาร์ตี้พี่น้องมีเงินแจกนะคะ2,000 2,000ก่อนกลับเนาะยายก็มีพี่น้อง4คนว่างั้นก็จะแจกหรือไปก็ต้องซื้อข้าวของไปฝาก เพราะว่าความรู้สึกของแม่ก็จะพูดเสมอว่า มึงมามึงอย่าลืมเด้อนะน้ามึงลุงมึงอะไรประมาณนั้นในช่วงแรกๆนะคะผ่านมาจนเป็น10 ปี เนาะก็สุดจะทนตัวเรานะคะพออายุมากขึ้นเริ่มเตรียมจะอยากจะย้อนกลับไปละโอเค เงินผัวน่ะมันเป็นส่วนของผัวแต่เงินของเรานะคะ จะต้องมีสำรองเนาะหลังๆมาทำงานพอหลังๆมานี่เนี่ยมาตอนเนี้ย2 ปีที่ผ่านมา แม่ก็มาป่วยหนัก ทีนี้พอแม่ป่วย นะ พี่ชายเนาะน้องสาว ที่อยู่บ้านใกล้ ก็เป็นคนดูแลโอ้เว้าแล้วก็นึกถึงคำพูดยายจ๋าที่พูดถึงตอนดูแลพ่อ ที่ยายจ๋าพูดว่าค่ารักษา นะค่ารักษานะบ่ได้หมดมาก ทอกำลังใจเท่ากับกำลังใจที่ต้องดูแลคนนี้ไปดูแลแม่ พอว่างอีกคนนี้ก็ไปดูแลนะความคิดเหมือนกันเลยกับคำว่า เงินทองต้องเผื่อ เนาะค่าเสียเวลา คิดถึงว่าเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายดูแลครอบครัวเขานะฮะก็เอาตรงนี้มาแทนโอเคเราก็มีพอแหละในส่วนตรงนี้เนาะกับพี่ชาย ผ่าน1อาทิตย์กับน้องสาวผ่าน1อาทิตย์และช่วงจังหวะนั้นเขาก็จะเป็นการโต้กันว่า เปลี่ยนกันไปนะฮะแล้วก็เป็นการโต้กันคำหนึ่งว่า ให้น้องมากกว่าให้พี่มากกว่าหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่จุกในหัวใจนะที่เจอมาหมาดๆนะคะกับการดูแลยายและข้อน้องก็บอกว่าเนี่ยรายจ่ายไม่พอเงินที่ให้เนี่ยเพราะว่าภาระตัวเองหนูคงมาไม่ได้นะอาทิตย์นี้ยกให้พี่ไปก็เหมือน เขาเรียกว่าโยนกันไปโยนกันมานะคะกับการที่จะต้องเอายายมาดูแลที่โรงพยาบาลอีกจังหวัดหนึ่งเนาะก็ไปพิษณุโลกเหมือนกันนะคะ เพราะจะต้องขับรถขับลาเนาะแล้วเวลาขับรถน้องสาวเขาก็เวลาเขาไปเขาก็เอาสามีขับรถให้มันก็กลายเป็นคนที่จะต้องมาเสีย รายจ่ายทั้งสองเสียค่ารายได้ต้องบอกงี้ทั้งสองคนแต่เราก็เข้าใจแหละในส่วนนี้แต่ความพอใจของเขาอะเขาเรียกว่าเรามีไม่พอความพอใจของเขาก็มีปัญหาเราก็เลยพูดขึ้นว่า อันไหนที่ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเพราะว่าพี่ก็เต็มที่ละนะคะช่วงนี้พี่ก็ไม่ได้เก็บเงินเลยเงินเดือนออกมาก็ไม่เหลือเลยนะคะ เขาก็บอก ก็เข้าใจแต่หนูก็แย่นะคะพี่ชายเริ่มออกห่างเพราะว่าคนแก่พอป่วยแล้วตะลอนตะลอนมานาน เข้าเนาะ ตะลอนตะลอนมานานเข้านะคะมันก็เป็นค่าใช้จ่าย แล้วค่าใช้จ่ายอย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะมากองอยู่ที่เมียฝรั่งอันเนี้ยเราเต็มใจอยู่ละเหมือนกันความคิดที่ยายจ๋าคุยกับแกนะก็คือเหมือนกันเลยเราเต็มใจและสามีก็โอเคคือว่าเจ็บป่วยถ้าเธอไม่พอก็บอกแต่ว่าเมียก็บอกว่าเราก็ใกล้จะไปละถ้าเกิดว่ายายดีขึ้นเนาะเรากลับบ้านไปเนี่ยเตรียมกำลังเดินเรื่องเลยตอนนี้65ใกล้จะหมิ่นก็ประมาณปีหน้าต้นปีประมาณกุมภานะคะ ก็ว่าจะเตรียม กลับกันก็พยายามพยุงแล้วก็บอกทุกคนว่าอุตส่าห์ช่วยไปก่อนยายจ๋าก็เลยบอกว่าเธอต้องเลือกคนหนึ่ง จะมาประคองทั้งสองครอบครัวไม่ไหว ลองดูซิในอัตราค่าใช้จ่ายคนคนหนึ่งเนี่ยหมดประมาณเท่าไหร่นะยายจ๋าก็คุยแบบนี้เพราะว่าเราเห็นอกเห็นใจทั้งคนดู แล้วก็ ทั้งผู้ให้ด้วยเงินเราก็หานะฮะ <coughs> แต่อยากให้พี่น้องคุยกันเพราะช่วงนี้เป็นช่วงคนแก่ป่วยเนาะ ไม่ว่าเรื่องอะไรอะ ที่บอกว่าแต่ก่อนที่ให้ที่ช่วย วันนี้ไม่ต้องถามถึงอย่าคิดว่ามันจะมีมันจะเหลือเพื่อที่จะมาช่วยเรา support ตรงที่เกิดขึ้นในณขณะนี้ นะที่คุยกันเนาะมันก็เป็นความรู้สึกแหละว่าพ่อด้วยกันแม่ด้วยกันแม่เดียวกัน เราก็ช่วยขนาดนี้ทำไมไม่ยอมเสียเปรียบในส่วนของตัวเองบ้างมันก็เป็นสิ่งที่ ทะเลาะกันนะฮะเราก็เลยบอกว่าเราก็ต้องเข้มแข็ง สิ่งเนี้ยเหมือนกับเราเมียฝรั่งพึ่งเขา เอาจริงๆพึ่งนะ ถ้าคุยกันอย่างเข้าใจเนี่ยเราพึ่งเขาแต่เราก็ต้องพูดด้วยว่าเขาก็พึ่งเราเช่นกันเงินก็ขาดไม่ได้คนดูแลก็ขาดไม่ได้น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า พอเราช่วยอลุ้มอล่วยกันพยุงกันให้ได้เนี่ยผ่านไปเนี่ยสำหรับ หัวใจพ่อแม่แล้วเป็นพ่อแม่ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคำพูดหนึ่งที่เจ็บใจสุดๆแกบอกว่า เนี่ยก็ทำไมไม่ได้กลับมาล่ะผัวยังไม่มาสิ้นปีก็กลับมาก่อนสิตัวเองอ่ะนะฮะ เจ้านี้ก็เลยบอกว่าพี่ยังต้องทำงานก็อยากทำงานให้เต็มที่แล้วถึงเวลาแล้วก็จะได้เอาเงินตรงนี้ไปอย่าลืมว่าตอนนี้ส่งเงินไปให้แม่ป่วยเนี่ยคือเงินเดือนฉัน นะ พี่ก็ยังอยากทำงานพี่ยังเหลือเงินแต่หนูจะต้องเอาเวลามาลงดูแลแม่แบบนี้สรุปว่าเอาไง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่พูดยากนะฮะเป็นเรื่องที่พูดยากนะฮะ เอาตรงๆกับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นต้องตัดใจเลยอ่ะ พูดคุยให้ชัดเจน เนาะพ่อลูก ทะเลาะกันต่อหน้าคนป่วยคนที่ เศร้าเสียใจก็คือผู้เฒ่าแล้วเมียฝรั่งก็ต้องยอมเพราะคิดถึงแม่แต่คนอยู่ใกล้ตัวกลับไม่คิดที่จะเฉลี่ยนะฮะ กดดันทั้งที่เขาก็ให้ค่าเสียเวลานะฮะช่วยไหนเนาะแม้กระทั่งเดือนนี้บอกเลยยายจ๋าเอ้ยเดือนที่ผ่านมานะขอค่ารถ นะเพราะเขาก็ผ่อนรถเราก็เข้าใจถ้าวิ่งเนี่ยเราขอค่าส่งรถ ก็ให้เดือนที่ผ่านมาแล้วก็เดือนนี้เนาะก็ช่วงที่เขาไปอ่ะแต่ทีนี้มันเป็นอาทิตย์ต่ออาทิตย์อาจจะนี้จ่ายค่ารถเป็นก้อนเป็นกำไอพี่ชายเขาไม่ได้จ่ายค่ารถก็ให้ค่าเสียเวลาทีนี้ก็มีปากมีเสียงงั้นก็โยนให้น้องคนเล็กไปในเมื่อมึงจ่ายค่ารถให้กับน้องโอ้ยปวดหัวใจ ปวดหัวใจยายจ๋าก็เลยพูดว่าอ่ะก็คุยกับพี่ ถ้าพี่พร้อมที่จะดูแล ไม่มีปัญหาเราก็คิดเฉลี่ยไปเพราะพยุงเวลาตอนนี้นะฟังแล้วก็ยากฟังแล้วก็เหนื่อยนี่แหละ ในสิ่งของ เราไม่รู้จะพูดยังไงกับบางครอบครัว ยายจ๋าก็เจอมาแล้วนะแต่อย่างน้อยยายจ๋าก็คือคุยพังจบ ในค่าเฉลี่ยพอดีเนาะแต่ต้องมีอยู่แล้วไอ้ค่าเสียเวลาดูแลพ่อแม่เนี่ยเรามีเผื่อแล้วยายจ๋าถึงได้พูดเต็มปากว่าการที่ ชีวิตเกิดมาเป็นเมียฝรั่งเนี่ย ความรับผิดชอบพ่อแม่เนี่ย เต็มที่อยู่แล้วนะแล้วเวลาพ่อแม่เจ็บป่วยเนี่ยเงินทองเนี่ยเราเผื่ออยู่แล้วเราคิดเผื่อแม้กระทั่งคนดูแลนะนี่คือประสบการณ์ตรงที่เจอมาก่อนและตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมและ support ไว้รอถึงวันข้างหน้า ถ้ายายเจ็บยายป่วยยายจ๋าขอให้ทุกคน พร้อมก็แค่นั้นหรือหนักจริงๆยายจ๋าก็จะเดินทางไปเองเนาะอันนี้ก็คิดคือความฝันไว้แต่ถ้าถึงในวันนั้นถ้าทำไม่ได้ขึ้นมาเงินมันก็ต้องเดินก่อนนะคะ เนาะก็ต้องคุยกันให้รู้เรื่อง เรื่องเถียงกันเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาปลดล็อกทีละอย่างก็ขอเป็นกำลังใจก็ขอให้ใหญ่สุขภาพแข็งแรงขึ้นไวๆเนาะผู้เฒ่าก็อย่างนี้แหละ พูดแล้วก็ทุกข์ใจอ่ะเดือนนี้ก็เดือน มีนาละจะสิ้นละ นะอีกสิ้นปีนี้ บุญวาสนาเพิ่นอยู่โดนก็สิได้กลับไปดูแลแม่แหละเจ้าของเรื่องเนาะว่ากันแต่ว่ากลับไปใหม่ๆก็ปรับตัวเองด้วยสามีด้วยโอ้ย มองถึงแล้วก็นะหัวใจ คิดฮอดเป็นห่วงทางนี้ก็ต้องยืนเงินก็ต้องหาทางบ้านก็ป่วยนะปัญหาสิ่งสำคัญพี่น้องคุยกันแล้ว เงินบ่พอบ่ถึง ความให้มีปากมีเสียงนี่ก็โอ้ย นะคิดเห็นเป็นจังใดใครเจอเพิ่มเติมให้ได้เนาะ ยายจ๋าเจอมาแล้วหมดกระเป๋า <laughs> แต่ก็ผ่านมาแล้วนะ แต่ก็ยังโชคดียายจ๋ายังพูดคุยกับพี่น้องได้แล้วก็ขอบคุณยายจ๋าขอบคุณน้องขอบคุณพี่ขอบคุณทุกๆคนทุกครั้งที่เอ่ยปาก ขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับแม่นะเกี่ยวกับพ่อเกี่ยวกับแม่หรือเกี่ยวกับภาระที่เป็นของยายจ๋าที่เกี่ยวอยู่ในเมืองไทย เรียกน้องไปทำอะไรสักอย่างนะเราก็ต้องจัดแจงเงินให้และค่าเสียเวลาเพราะเขามีครอบครัวนะจะทำอะไรเสร็จแล้วเราก็จะใช้คำว่าขอบคุณเสมออ้าวสรุปว่านะต่างคนต่างพึ่งกันถ้าเขาเข้าใจแบบนั้นเราก็อยู่กันได้ตลอดไปแต่ถ้าหวังจะได้แล้วมากมากขึ้นจนคนทางไกลเดือดร้อนโอ้ยสุดท้ายก็บ่รอดเด็กคำว่าครอบครัวนี้ก็ได้ เมื่อย เมื่อยอันนี้ก็ทุกข์หมดพ่อหมดแม่นี่คือสิปอยแล้วว่ายายจ๋าเอ้ยนะโอ้ย ความรู้สึกนี้มาวัดกันจริงๆก่อนเนาะอุตส่าห์เอานะสู้ๆอีกหน่อยเป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าเด้อขอให้หายไวๆเนาะแป๊บๆเวลาเดี๋ยวก็สิ้นปีไปไปหนาว